เฮ้ยเฮ้ย
Supermarket open
กดเปิดไปแล้วอ่ะชิบหายเหี้ยกดเปิดไปแล้วอ่ะ
<laughs> กดปิดแล้วกดปิดแล้ว
เปิดที่อะไรมึงจะเปิดทำไมไอ้สัตว์ของยังไม่มี
กดปิดแล้วกดปิดแล้ว
เอาปิดก่อนอะไรอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวปิดไม่ได้นะ
เอ้าใช่เหรอ
ชิบหาย ชิบหายเลย ขอโทษ
วันนี้เรามาเดบิวต์ร้านเรามาเดบิวต์ร้านเฉยๆอะไรอะ
ผิดพลาดแล้ว พี่ผมว่าเราต้องรีร้านก่อนวะ
Big D <laughs> คู่ปรับบิ๊กซี
เฮ้ยเริ่มใหม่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 เฮ้ยเหี้ยกูกด
โอเค เอาใหม่ออกเกมก่อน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 
ไอ้เหี้ยกูเห็นอะไรกูก็ลองกดอะไรไปเรื่อย
เฮ้ยเยอะโอ้โหขึ้นมา600แล้วอะ
พี่ผมมาพี่พูดใหม่
หมาแดงครับเติมหมาแดงครับเติมหมาแดง
พี่ไอแดงแดงอะ น้ำพริกแดงพี่น้ำพริกแดง
อะไรนะ
น้ำพริกแดง
คือเฮียอะไรน้ำพริกแดง
พี่แดงเฮียถั่วแดงพี่ถั่วแดงถั่วแดง
ถั่วแดงเออถั่ว
อ๋อ
เฮียอะไรเวน
แดง
น้ำพริกแดง
กูขอร้อง
มันเหมือนน้ำพริกอะ
ชอบชื่อนี้ชอบชื่อนี้
โอ้ยธรรมดาผู้จัดการเงินมันจัดการวางดี
ไม่เร็วสิแตกพี่เฮียหน้าเลือดชิบหาย
พรีเมียม พรีเมียมโซดาสั่งมาแล้วครับเติมด้วยครับ
ให้สัตว์ทำธุรกิจเขาก็ต้องหวังกำไรดิวะ
หวังกำไร
โยเกิร์ตเขียวสั่งมาแล้ว
ลูกค้าบอกกระเป๋าขาดไอ้เฮียใคร
ไม่คาดหรอกร้านเราของเยอะขนาดนี้ใครเขาก็อยากจะเข้ากันทั้งนั้นแหละ
เติมพาสต้าด้วยครับสั่งมาแล้ว ลุมัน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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กวาดไล่ตี
งงดิมึงงงดิมึง
เฮียโดนกวาดไอ้สัส
งงดิมึง งงดิมึงงงดิมึง
เฮ้ยอย่ากวาดผมขอไม้กวาดอันนึง
งงดิมึง เฮ้ยนี่ไง ก็เดี๋ยวต้องสั่งของไง
อ๋อ
ของมันจะมา drop ตรงนี้นี่มา drop ตรงแท่นปูนตรงนี้
ไหนนะอันนึง
ด้านนอกร้าน
อ่าแท่นปูน
นี่จะมา drop ตรงนี้
ไหนผมออกมานอกร้านแล้วเนี่ย
ตรงเนี้ย แล้วก็หยิบแล้วพอของเติมเสร็จ
แท่นปูนไหนแท่นปูนนี่เหรอ
เนี่ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่พี่ยืนนี่นี่นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยจะมา drop บริเวณเนี้ยบริเวณเนี้ย
บาริเออร์ตรงนี้เหรอ
เออนะโอเคมานี่ยังเออเนี่ย Big D แล้ว Big D แล้วโอเค
เรากวาดลูกค้าได้ปะเกะกะวะ
เดี๋ยวแม่งเรียกตำรวจมาจับมึงอะ
เฮ้ย
พี่ไปขังไอ้พีไว้ในห้องไป
เฮ้ยทำไมมึงทำชั่วกับกูแบบนี้วะ กูเป็นพนักงานใหม่นะ เฮ้ย อ้าวเฮียโดนขังซะแล้ว
ห้องขังไป เข้าห้องขังไปอยู่ในห้องขังไปคลิก 10 ทีป่ะ
อ้าวออกมาแล้ว ออกมาแล้วโดนนะไม่ต้องลุกนะไม่ต้องลุกนะ
อ่า
ไม่ต้องลุกนะ
ไปใหม่ อ่ากลับไปใหม่ <laughs> กูเป็น host กูทำได้
โอเค
กด Tab เวลากด Tab แล้วเราใช้ scroll เมาส์เลื่อน shelf ที่จะวาง
อ๋อโอเค
กดคลิกซ้ายคลิกขวาในการหมุน กด Tab ปิดอย่าเพิ่งวางนะกด E วางแต่อย่าเพิ่งวาง
อ๋อ อ๋อกด E คือวางอ๋อ
ถ้าเราวางแล้วเราทำลายทิ้งไม่ได้แต่สามารถขยับได้
อ๋อกด E ค้างใช่ไหมมูฟ
เอ้ยกดไม่ใช่กด
มัน
E คือวาง
อ้าวมันบอกว่าบิวกับมูฟอะ
ก็นั่นแหละก็สมมุติเราวางไปแล้วต้องการจะขยับก็คือกด E ซ้ำไง
อ๋อถ้าเกิดเราจะกดออกกดแท็บออกโอเคฮะ ไอ้นัทเขาทำอะไรเขาถือไม้กวาดทำอะไรอะ มึงจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
อันไหนวะอันล่างเหรอ
ใช่
แม่งเหมือนสร้างเลยนี่หว่าใช่ป่ะ
นี่ไงเนี่ยตั้งอย่างเงี้ยผมตั้งได้ไหมเนี่ย
เออ เอ้ยเราหันให้ถูกด้านนะไอตัวคิดตังค์ต้องหันออกไปข้างนอกนะ
นี่ไงเนี่ยผมวางนะแปะนะ
ใช่ป่าวะ
ใช่
คิดตังค์มันต้องหันไปด้านไหนวะ
ไม่ใช่ต้องเอาคอมมาหันเข้าเรา
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันมีซ้ายขวาไง คอมน่ะ
นี่กูเพิ่งเริ่มสร้างเลยเหรอวะ
ใช่
คอมอะ
ใช่ป่ะ
ใช่
คอมหันเข้าเราไงทางนี้ไง ซ้ายขวาเหรอ เออเครื่องคิดเงินอยู่ตรง นี่ไงก็มุมนี้ถูกแล้ว
ได้นัดทำอะไรอยู่วะเนี่ย เรียนทำความสะอาดเหรอวะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองวางก่อนเดี๋ยวพี่ลองวางก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่วางเอง
เฮ้ยเฮ้ย
Supermarket open
กดเปิดไปแล้วอ่ะชิบหายเหี้ยกดเปิดไปแล้วอ่ะ
<laughs> กดปิดแล้วกดปิดแล้ว
เปิดที่อะไรมึงจะเปิดทำไมไอ้สัตว์ของยังไม่มี
กดปิดแล้วกดปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยปิดอะไรอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวปิดไม่ได้นะ
เอ้าใช่เหรอ
ชิบหาย ชิบหายเลย ขอโทษ
วันนี้เรามาเดบิวต์ร้านเรามาเดบิวต์ร้านเฉยๆอะไรอะ
ผิดพลาดแล้ว พี่ผมว่าเราต้องรีร้านก่อนวะ
Big D <laughs> ครูปรับบิ๊กซี
ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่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 เหี้ย
โอเค เอาใหม่ใหม่ออกเกมก่อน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 
เหี้ยกูกด ไอ้เหี้ยกูเห็นอะไรกูก็ลองกดอะไรไปเรื่อย
หลุด
เซลล์ผมคิดว่ามันเป็นลิฟต์ส่งของไอ้เหี้ย
บิ๊กเอแล้วกันนะ
ออก ออกไงอะ
อันนี้กดออกเหรอ
ออกเลยออกเลยตั้งห้องใหม่ตั้งห้องใหม่
เอาไอ้เฮียผมกดออกเกมไปเลยเฮียกดผิด
เอ้ยกูว่าออกเกมเหมือนกัน
ก็เราซื้อของเข้า store ไง
ที่เราเติมสต็อกไง
อันนั้นราคามึงปรับขึ้นยังตรงนี้
แบบทุกอย่าง50%ละ
เออ
ในตู้แช่นะส่วนข้างบนในเชลฟ์กูไม่ได้แก้
ไอ้นี่ด้วยเกลือเกลือเกลือขึ้นราคาหน่อยกูว่า stage ใหม่เกลือต้องแพงขึ้นหน่อยนึง
มึงบวกราคาไป100%มึงยัง <laughs> ไม่พอใจอีกเหรอ
ยังยังยัง
โอ้โห แวมจำไปสองคนนี้ไว้แล้วอย่าทำธุรกิจในชีวิตจริงร่วมกับพวกมันนะ
<laughs> ไม่ได้ดิพี่เราทำธุรกิจเราก็ต้องได้กำไรดิ
ไอ้เหี้ยมันอาจจะทำให้เรารวยก็ได้เว้ยเหี้ยมันอาจจะทำให้เรารวย
มันอาจจะเอา
อืม
ก็ได้
หรือมันอาจจะรวยแล้วพวกเราอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้นะ ดีแล้วดีแล้ว
<laughs> ไม่ได้พี่ คนเราอะทำธุรกิจ
เฮ้ยเออนี่มันเท่าไหร่วะเครื่องกันขโมยมันเท่าไหร่วะ
ต้องได้กำไร
ขนาดนั้นเนี่ย
ถ้าเราติดแล้วลูกค้าจะเข้าร้านเราเยอะกว่าเดิมไงพี่
อากาศมันร้อนอะ
อืม
ยัง
ต้นไม้ไหม
เฮียครับมีชิล
เอาตังค์ไปสั่งของก่อนเนี่ยเหลือ300เปิดร้านเลยนะ
เปิดเลย
พี่เปิดเลยเปิดเลย
let's go
อาดานเปิดแล้วเปิดป้ายเขียวให้แวมด้วยเออ
พี่ป้ายเขียวดิ เริ่มกดป้ายแดงไหมอะ
ไม่ไม่กดผิดเนี่ย
manager มาตรวจหน่อยดิ
มาเดี๋ยว
แคชเชียร์จะอู้งาน
พี่อยู่หน้ามอนิเตอร์ให้
เอาไม้กวาดฟาดแม่ง
แล้วย่อมันช่วยเหี้ยอะไรได้วะย่อ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ย่อเฉยพี่ ก็ย่อ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแล้ว
มาแล้ว มันจะหยิบอะไรชิ้นแรก
ย่อมันก็ความเร็วตอนเดินเท่ากับตอนยืนอะ
เออ แล้วเวลาหยิบมันหยิบ
เฮ้ยมันไม่บ่นอะไรแพงสักอันวะเอาวะ เอาวะ
นี่แหละกำลังดีเรากำลังจะรวย
เออหยิบไปนมเนี่ยมีประโยชน์กินเยอะๆ
แล้วเวลาหยิบมันหยิบไงวะอยากดูอะ
เออ คอนแฟกด้วย
ของมันจะลดไป tier หนึ่ง tier หนึ่งเงี้ยเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่พี่
ลดไปหนึ่งสอง
อยากดูอ่ะก่อนมันคิดตังค์
เดี๋ยวมึงมาเป็นมอนิเตอร์ก็ได้ มาอยู่มอนิเตอร์ก็ได้ เติมโยเกิร์ตโยเกิร์ตชมพูหน่อยครับ
ครับผม เติมโยเกิร์ตชมพูครับ โอ้ขายดีจัดอะครับโยเกิร์ตชมพู
เต็มเลยวะ
เออโยเกิร์ตชมพูต้องสั่งเพิ่มว่ะไม่พอว่ะ
อือหือเมื่อกี้เพิ่งเติมไปสัตว์ลดอีกแล้ว
พี่สั่งมาแล้วโยเกิร์ตชมพูกับโยเกิร์ตเขียว
เฮีย
เดี๋ยวพี่เก็บเข้า store ให้
โยเกิร์ตชมพูครับ วิ่งเลยครับฟู โอเค
เติมโยเกิร์ตเขียวด้วยครับ
เหี้ยจอมันไกลไปว่ะไอ้สัตว์เอ้ยกูว่าต้องปรับกลับมาว่ะแม่งมองไม่เห็นตัวเลขไอ้เหี้ย
โอเคครับ
เอาเลย
เอาซื้อเยอะไอ้พวกเฮีย กูจะได้รวยๆอ๋อขอโทษครับ
เฮ้ย คุยกับลูกค้าดีๆดิวะ
พี่ว่าโยเกิร์ตต้องสั่งตู้แช่เพิ่มด้วยโยเกิร์ตอ่ะคือ
ขอโทษครับ เนี่ย
สีละตู้ไปเลยว่ะ
โยเกิร์ตขายดีจริง
ผมว่านะเดี๋ยวเราซื้อตู้สองประตูอ่ะ
ตู้ใหญ่ใช่ป่ะเออ
ผมว่าเออ
เออ
เฮ้ยพี่ผมว่าโยเกิร์ตมันไม่ได้ขายดีขนาดนั้นนะ มันแค่เป็นของใหม่ลูกค้าอยากลอง
มึงเจอแม่งมีอาหารหมามีถั่วแดงแม่งตีกันอีกไอ้เหี้ยมองไม่ออก
เหมือนตู้สองประตูมันใส่โยเกิร์ตได้14แพ็คอะ
อืมอันนี้มันใส่ได้แค่ไหน11ป่ะ เออไม่ใช่ดิ
ไม่รู้ว่าใส่เต็มได้กี่แพ็คไม่รู้อะ
9เองนิดเดียวเองเออ
ไม่รู้กูเติมสต็อกให้เต็มอ่ะ จะเดี๋ยวหัวหมุน
รูบิก ไว้นี่
เงินมาเงินมา โคตรชิล
โยเกิร์ตเขียวครับเติมโยเกิร์ตสองสีเลยครับ
ไอพี่
อุ้ยหมดแล้วเหรอโยเกิร์ตอ่ะเพิ่งเติมเมื่อกี้เองนะ
ไอพีวิ่ง วิ่งไม่หยุดไอพีวิ่งไม่หยุด
เฮียกูเพิ่งเติมโยเกิร์ตไปเมื่อกี้
มึงก็กล่องโยเกิร์ตอะวางไว้วางมึงก็กล่องโยเกิร์ตวางไว้หน้าตู้เออ
ตู้เล็กไง
แล้วก็หยิบเติมก็วางไว้ตรงนั้นน่ะ
วางแม่ง กลัวหายอ่ะดิ
วางมึงวางซ้อนๆกันไว้เลยวางซ้อนๆกันไว้อะ
เกะกะลูกค้าเปล่า
ตั้งมัน
ไม่ sale expensive บางคนบอกแพงว่ะ
อะไรแพง
แล้วก็ปรับราคาลงมาหน่อยดิ
เกลือเกลือ
เฮ้ยสัตว์คนเดียวถือว่าไอ้เหี้ยเราต้องนับถือประชาธิปไตยไอ้เหี้ยคนอื่นบอกไม่แพงก็ไม่แพง
อ่า เป็น22 ถ้วนเลยเกลือลงมาเป็น22ถ้วนดิ
โอเคโอเคโอเค นี่ผมลงมาแล้วเนี่ยเป็นเก้า
เออ เออ
เก้าถ้วน
เอา9ถ้วนโอเค
เหมือน
แสดงว่าอย่างอื่นราคาขึ้นได้อีก
โยเกิร์ตอ่ะน่าจะได้เพิ่มอีกสักนิดนึงเว้ยราคา
ผมว่าน่าจะได้เท่าตัวโยเกิร์ตอะ
ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม
จัดไป ไม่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 จัดไปเลยกูว่าได้ไอ้สัตว์
อ่ะโอเค
เจอมันนะหางเริ่มออก
โอ้ย
<laughs> คนเล่นเกมนี้หางเริ่มออก โยเกิร์ตนี่มาเกือบทุกออเดอร์เลยอะ คนแม่งขยันถือจัด
ของมันดี หมดแล้วครับโยเกิร์ตหมดแล้วครับ
โอเค
แล้วกำไรโยเกิร์ตอะกำไรโยเกิร์ตอะ2 ดอลในนัด
เติมโยเกิร์ตเขียวให้
ท้องไส้คนเมืองนี้ไม่ค่อยดีไงดูทรงละ
โยเกิร์ตเขียวนี่ กำไร2 ดอลน่ะ3 ดอลด้วยซ้ำไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะกูขึ้นมาราคาขนาดนี้ยังซื้ออีกเหรอ
เติมพาสต้าหน่อยครับ
กำไรกูเท่าตัวนะ
เติมพาสต้ากับน้ำตาลด่วนครับ
อืม อืมทำงานดีว่ะทำงานดี มันช่วยกันได้วะ
เฮ้ย
พาส พาสต้า
<laughs> ได้ได้
ช่วยอะไร
พาสต้าน้ำ
พี่ได้ได้
มันช่วยกันได้วะ
พี่แล้วจะมายืนกดแคชเชียร์เดียวกันทำไม
พาส พาสต้า
อยากรู้อยากรู้
พี่ของหมดสต็อกแล้วนะ ข้าวข้าวครับข้าว
โอเคข้าวในสต็อกมีอยู่7กล่องผมสั่งเพิ่มมาหนึ่งแล้ว แล้วก็สั่งน้ำเพิ่มมาหนึ่งกล่อง น้ำตาลได้อยู่
ไอ้นะมึงเดินมาดูราคาของที่มึงบอกว่ามันขึ้นมาทีละแพงเลย
กำไรเท่าไหร่500
โอ้
552
ทำไม500เองอะ
แต่ว่าจบวันแล้วได้เยอะขึ้นนะตอนนี้เรามี1,800แล้วนะ ไม่หรอกมันหักกับไอ้ทุนที่เราลงไปด้วยไง
อ่ะ
อืม
ได้แคชเชียร์ยัง
เดี๋ยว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  เออฉันมึงจ้างแคชเชียร์ได้วะกูอยากลองเติมของดูบ้างวะ
ของกัน
เอาเลยเอาเลย
อืม ไหนดูลูกค้าดิว่าลูกค้าซื้อโค้ก
เปิดยัง
ไม่ซื้อไอ้เหี้ยอ๋อซื้อไปแล้ว
อยู่ไหนวะว่าแบบมันหยิบยังไงวะ
อ้าวซื้อหมดว่ะราคาที่กูตั้งอ้าวได้ว่ะรวยทีนี้มึง
ไม่ต้องห่วงตอนนี้ตังค์เราเหลือ 7 บาทเราสั่งอะไรไม่ได้
กูวางเครื่องตั้งเงินละ อุ้ยอาหารแมวกูบอกเลยกำไรอ่ะ8 เหรียญน่ะกูบอกเลยกูตั้งราคาไว้อะ ต้นทุนมัน8 บาทอะกำไร8 เหรียญน่ะ7.5 เหรียญน่ะ เอาว่ะ
ฮะกำไรเท่าไหร่นะ
8 เหรียญ
กำไรตก8 5 40
กำไรเท่าตัว
อ่านแมวไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาหารแมวเนี่ยเนี่ย
โอ้โหเหี้ยกูจะบ้า ไอ้สัตว์กำไร8 ดอล
ไอ้สัตว์ตอนทางปิดตาของกูมาเช็คกันดิ
เฮ้ยมิวแพงไปบอกว่ามิวเล็กแพงไปต้องไปลดราคานิดนึง
โอ้ยพอเป็นแคชเชียร์แม่งโคตรง่ายเลยเฮีย
มิวอะไรนะ
ใช่ป่ะสบายป่ะ
อืม
มิวดิกแพงไปมิวดิกแพงไป
โอ้โหเหี้ยดูเงินดิ
แล้วแต่บางคนบอกว่า
โอ้โห เฮียตังค์ขึ้นอย่างเร็ว
ไง กูบอกแล้วกูว่า management ที่ดีเฮีย
ไอ้เหี้ยมึงเกินไป
<laughs> กูว่า management ที่ดี
เหี้ยสงสารลูกค้าเลย
แวมลบอย่าบังกู
อยากดู
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยสั่งของมาแล้วเก็บสต็อกหน่อยโยเกิร์ตเขียว โยเกิร์ตเขียวเก็บสต็อก
ฮะ
โยเกิร์ตเขียวไปไหนวะ
เล่นไปกี่
ไม่
อยู่
บาท
เห็นมีเช
ข้างนอกอ่ะ
พี่ออม
ลฟเลยครับ
วางเนี้ยวางเนี้ยวางล่างสุดเลยวางข้างล่าง
นะ
โอเคโอเค
โยเกิร์ตแดง
เนี่ย
เฮ้ยพี่ไอ้แดงแดงจะ
นี่ผมวางให้
เติมอาหารหมาแดงหน่อยครับอาหารหมาแดงครับ
หมดแล้ว อาหารหมาแดงจะหมดครับ
สั่งแล้วครับ
เติมแล้ว
กำไรอาหารหมาแดงก็7 เหรียญนะกูบอกเลย
อาหารหมาแดงอยู่ไหนวะนี่เหรอ
อยู่ข้างล่างครับอาหารหมาแดง
ข้างล่างอะพี่
เฮ้ยเยอะโอ้โหขึ้นมา600แล้วอะ
พี่ผมมาพี่พูดใหม่
หมาแดงครับเติมหมาแดงครับเติมหมาแดง
พี่ไอแดงแดงอะ น้ำพริกแดงพี่น้ำพริกแดง
อะไรนะ
น้ำพริกแดง
คือเฮียอะไรน้ำพริกแดง
พี่แดงเฮียถั่วแดงพี่ถั่วแดงถั่วแดง
ถั่วแดงเออถั่ว
อ๋อ
เฮียอะไรเวน
แดง
น้ำพริกแดง
กูขอร้อง
มันเหมือนน้ำพริกอะ
ชอบชอบชื่อชอบชื่อนี้ชอบชื่อนี้
น้ำพริกแดงอะ ถั่วเขียวพี่ถั่วเขียวถั่วเขียวจะหมด
ตัวเขียวสั่งแล้วครับ
มาแล้วครับตัวเขียว
หืม รับเงินรัว
โอ้เงินขึ้นอย่างเร็วอ่ะแป๊บเดียว800แล้วอ่ะ
ๆโอ้ยธรรมดาผู้จัดการเงินมันจัดการวางดี
ไม่เร็วสิแตกพี่เฮียหน้าเลือดชิบหาย
พรีเมียม พรีเมียมโซดาสั่งมาแล้วครับเติมด้วยครับ
ให้สัตว์ทำธุรกิจเขาก็ต้องหวังกำไรดิวะ
ทำไร
โยเกิร์ตเขียวสั่งมาแล้ว
ลูกค้าบอกกระเป๋าขาดไอ้เฮียใคร
ไม่คาดหรอกร้านเราของเยอะขนาดนี้ใครเขาก็อยากจะเข้ากันทั้งนั้นแหละ
เติมพาสต้าด้วยครับสั่งมาแล้ว
เนี่ยไม่มีใครบ่นว่าอะไรแพงทั้งนั้นอะเอาวะ พ่อค้าที่เป็นธรรมกูอะ
เป็นทำก็เฮียแล้ว
ธรรมชาติลงโทษไอ้เหี้ย
มึงกล้าพูดได้ยังไงว่าเป็นธรรมกูถามจริง
อาหารแมว พี่อาหารแดงครับอาหารหมาแดงครับอาหารหมาแดง
เฮ้ยยังอยู่จะมีตั้งเก้าอันรีบไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาหารหมาแดงไอ้สัตว์ทำอะไรอยู่
มีตั้งเก้าอันอยู่เฮ้ยมันรีบไปไหน
ๆเอ้ยโทษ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 เอ้า
เฮ้ยสั่งเลยพี่
มาวะมึงจะเติมให้เต็มเลยเหรอ
วางให้แล้วข้างหลัง
มันหมดไวพี่มันหมดอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยพี่ก็ดูอยู่เนี่ย
แมวเหลืองอะ
ใช่
เองแม่งไม่เชื่อมั่นในการมอนิเตอร์ของพี่เลยว่ะ
แมวเหลืองหมดจริง
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยววะ
เออเออเจอคำนี้เป็นไงล่ะมึงไม่เชื่อมั่นในการมอนิเตอร์ของ
เออ
อะไร
พี่เลย
เออ
ผมเชื่อใจผมเชื่อใจพี่ผมถึงเงียบนี่ไง
อาหารแมวอาหารแมวซื้อมาให้แล้ว
เน่
แผ่นออกมา
ไฟจัด
เอ้ยถั่วแดงขายดีนะเนี่ย
อ่าเติมน้ำเปล่าหน่อยครับ
ขายดีเหรอ
เติมน้ำเปล่าหน่อยครับ
เอามาโยนมาโยน
ขายดีขึ้นราคาครับสโลแกนสโลแกนร้านเราครับ
วอเตอร์แพ็คครับวอเตอร์บอทเทิลครับส่งแล้วครับ
Supermarket เราอันไหนขายดีขึ้นราคา
น้ำเปล่ากับ เติมพาสต้าหน่อยครับ
พาสต้าครับ
มา ถั่วแดงเติมได้อีกนะถั่วแดงเติมได้อีกเยอะเลย
เติมพาสต้าส่งแล้วครับ เฮ้ยเหี้ยกดตกผิดกันชิบหาย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูดูอยู่
ไม่สั่งมาทีเดียวเลยไง มันวางได้สองแถวอะ นี่เพิ่งจะวางแถวแรกเองวางได้สองสามชั้นนะ
อ่า อ่า อ่ากูซื้อถั่วแดงนะ
ข้าวไปครับข้าวไปครับ พี่มันเกินมาไหมอ่ะ
อ่า
เนาะกูจะเดินมาช่วยหยิบกูเห็นสั่งมาซะเยอะเลย
อาหารหมา อาหารหมา
ไปครับ
เหี้ย
หมาแดงเฮ้ยหมาแดงอันนี้ไม่ได้หมาแดงวันนี้ไป
หมาแดงเออ
โยเกิร์ตแชมพูเต็มแล้ว
เดี๋ยวกูต้องดูแล้วกูต้องจำว่ะว่าแบบสูงสุดมันเท่าไหร่
พี่ต้องจำ
น้ำเปล่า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 
อะไรเงี้ย
น้ำเปล่าแพ็คครับเอ้ยเชี่ยน้ำเปล่าแพ็คหมด
น้ำเปล่า โอเคสั่งให้
น้ำเปล่า ไอ้นี่จะหมดไอ้
น้ำตาลด้วยครับ
โคลา bottle โคลา bottle
น้ำเปล่าแพ็คไปครับ
น้ำตาล สั่งมาครับ
โคลาบอโต้ครับ
โคลา bottle ครับ
ฮันนี่ซีเรียลสั่งมาแล้ว
แมวน้ำเงินครับต้องการหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเอา
ยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชูก้าครับเอาไปครับ
ยัง
อันนี้ซีเรียลครับเอาไปครับ โคลา bottle หมดแล้วโอเค
แมวน้ำเงิน
วันนี้มันกี่โมงวะโอเค
Water bottle หมดแล้ว
เดินกันบ่อยเงี้ย
เรียบร้อย โยโฮโฮ ร้านของเราปิดเลยครับโค้ส
อย่างลูกค้ายังอยู่เลยมันจะปิดอะไร
4,000เลยเหรอวันนี้เย็ด
เฮ้ย
โซดาแพ็คแพงเกินไป
โซดาแพงเกิน ไอ้ decaf ข้างล่างสุดสีแดงน่ะ
ฮะ
สีแดงข้างล่างสุดอะแพง เหี้ย4,500สัตว์เงินโคตรล้น มีเวลให้อัพเยอะด้วย โอ้ถ้าอัพทีนี้
อื้อหือ
เราจะได้พนักงานอีกคนนี้อีกนานเลย
รวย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  โอเค
หลอดไฟดีสว่างไสว
จบแล้ววันนี้เดี๋ยวผมพักก่อน
ได้
แล้ว